สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในประเด็นที่บอกว่าเคล็ดลับที่ทำให้เขาไม่ เบื่อ แต่ติดคุณหนิบ หนึบเลยนะคะหนึบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อที่แบบว่า เคล็ดลับอะไรทำให้ดูไม่น่าเบื่อนะคะ การทำตัวน่าเบื่อไม่ว่าคุณจะเป็น twin flame soulmate ก็ตาม มันก็มีเหตุหรือมีปัจจัยที่จะทำให้เขาแบบไม่อยากอยู่ใกล้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรคือเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้คุณไม่น่าเบื่อ ให้มาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าเวลาเราคบใครอะผู้หญิงส่วนใหญ่จะเผลอหรือจิตคิดไปว่าเขาเป็นแฟนแล้ว นี่คือ problem หนูเข้าใจไหมคำว่าเราจะมีโอกาสที่จะมีความรัก success เขาใช้คำว่าลองคบ เข้าใจคำว่าลองไหมหนู คืออย่าเพิ่งไปจมดิ่งหรือปลักอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณฉลาดเลือก คุณต้องลองเรียนรู้ก่อน เรียนรู้ไปสักพักสังเกตพฤติกรรมเขา ไม่ต้องไปร้องขอหรือไม่ต้องไปถาม หรือไม่ต้องไปสงสัยหรือไม่ต้องไปไล่ล่า แต่สังเกตพฤติกรรมว่า ถ้าเขาชอบเรา เขาจะ พร้อมที่จะ ทำในแบบที่เราต้องการ ปรับ ถ้าเขาชอบเรา เขาจะมีเวลาเหมือนกับสิ่งที่คุณต้องการหรืออยากมาเจอคุณ ถ้าเขาชอบเรา เขาจะแคร์ความรู้สึกคุณหรือความสุขคุณ ถ้าเขาชอบเรา เขาจะรักเพื่อนและครอบครัวเรา ถ้าเขาชอบเรา เขาจะ พยายามที่จะ อยู่ทุกสถานการณ์ที่คุณสุขและทุกข์ ไม่ใช่บางเวลา เพราะฉะนั้น เขาจะชอบในสิ่งที่คุณเป็น และยิ่งถ้าคุณ double level ความเป็นตัวคุณ เขาก็จะยิ่ง ชอบคุณ นั่นคือคนที่ชอบเรา ฉะนั้นการที่จะทำให้คนรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักแล้วก็อยากคุยด้วยเสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็น บทบาทไหนก็ตามบทบาทเพื่อนบทบาทครูบทบาทพ่อแม่บทบาทของคนในสังคมเพื่อนร่วมงาน ถ้าคุณเป็นคนที่ ใครๆก็อยากเข้าใกล้ให้ให้เช็คเรตติ้งได้เลยว่าคุณเป็นคนไม่น่าเบื่อ แต่ถ้าคุณเป็นคนขี้นินทาขี้บ่นขี้โวยวายแล้วก็ เห็นแก่ได้ สังเกตว่าไม่มีใครอยากเข้าใกล้คุณ ผู้ชายก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำข้อที่หนึ่งก็คือ เล่นเกมให้สุดในเรื่องสนุก คำว่าเกมในที่นี้ขอนิยามคำว่า เกมชีวิต ในทุกๆวัน หมายความว่าอย่าไปซีเรียสจริงจังจมปลักกับเรื่องที่มันเป็น negative คุณรู้ไหมว่าคน success ในโลกใบนี้เขาจะรู้ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์ ต้องเจอเรื่องเลวร้าย แต่เขาจะไม่อยู่กับเรื่องเลวร้าย เพราะเวลาอีกตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขา มันคือเรื่องราวดีๆที่เขาจะโฟกัส เพราะฉะนั้นจำไว้นะทุกคนนะ คุณอย่าคิดว่าคุณเจอเรื่องเลวร้ายมาแล้ว จริงๆแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ คุณก็เจอเพื่อนก็เจอ แต่เขาไม่เก็บ เขาเดินออกไปอย่างสง่างาม และทำให้คนที่ทำให้รู้ ทำให้คนที่ทำให้อยู่เจ็บ รู้ว่า คนแบบเขามันจะมองหน้าคุณไม่ติดอีกเลย เพราะคุณดีดตัวขึ้นไปสูงแล้ว นั่นแหละอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือของชีวิต จงทำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นให้มันเลิศ เพราะฉะนั้นการเล่นเกมชีวิตให้สุดก็คือ เล่นเกมชีวิตตัวเองให้ไปสู่ความ success อย่าเสียเวลากับความทุกข์ เพราะมันแก้ไขไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เล่นเกมไปจนสุดแล้วทำชีวิตไม่น่าเบื่อ เธอจะ positive เธอจะสนุก เธอจะอยู่กับความจริง เธอจะรับทุกอย่างได้และโฟกัสในลู่ที่ถูกต้อง แล้วเธอจะรู้จักพูดกับผู้ชายของเธอ เธอจะรู้จักเล่นตอนที่เขาอารมณ์ดี เขามีความสุข เธอจะรู้เวลาจังหวะในการเข้าหา ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะเข้าไปเลยโดยไร้มารยาท เพราะว่าคิดว่าเขาเป็นแฟนหรือเป็นคนกันเองแล้ว ก็จะอยากเช็ค อยากทวง อยากถาม อยากพาวงไปเลย โดยที่ไม่คำนึงว่า เขาต้องการโลกสเปซส่วนตัว เสมอจำไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นภรรยาหรือสามีแล้วก็ตาม ผู้ชายจะต้องการพื้นที่ส่วนตัวส่วนใดส่วนหนึ่งใน สิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตของเขาเสมอนะคะ เกมนี้คุณต้องรู้ อันที่สองก็คือ อย่าไปคุมเขามากเกินไป การคุมหรือการจองจำ มันเป็นการควบคุม ซึ่งจัดเข้าไปในกรอบ จัดเข้าไปในกรอบซอกที่เราต้องการ จัดให้ไปอยู่ในเก้าอี้ที่คุณต้องการให้เขานั่ง จัดเข้าไปอยู่ในมุมที่คุณต้องการจะซุกเขาเข้าไป ซึ่งมันไม่ใช่อารมณ์แฟนสำหรับผู้ชาย มันเป็นอารมณ์แม่ อารมณ์พี่ ฉะนั้นอย่าเป็นมนุษย์ที่ชอบควบคุมสั่งการ เพราะนั่นคือมันเป็นอารมณ์ที่จะทำให้เขาเปลี่ยนจากความรู้สึกแฟนกับคุณไปเป็นอารมณ์ที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในความรักนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าถ้าคุณเป็นคนชอบควบคุมหรือสั่งการหรือเช็ค มันจะทำให้เขา ถ้าเขาเป็นพ่อพระเขาจะเถียงในใจ ถ้าเขาเป็นคนอีโก้หรือเพย์บอย เขาจะแบบเถียงออกมาชัดๆเลยหรือ หรือตะคอกใส่หรือแสดงพฤติกรรมชัดเจน ก็คือเขาไม่ยอมนะคะ ส่วน นานเข้านานเข้าเขาจะเบื่อ เบื่อมากเข้ามากเข้า เขาจะด่าหรือบ่น หรือมีการลงไม้ลงมือนั่นเอง นั่นเหตุผลว่าคุณเป็นคนควบคุมหรือสั่งการ ซึ่งจะผิดความสัมพันธ์ และมันจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นการที่อยู่รู้มุมนั้นปุ๊บ คุณจะต้องเป็นคนที่ relax time แมนแมน freedom อิสระ มีชีวิตของตัวเองที่อิสระเช่นกัน ปล่อยเขาไปในโลกของเขา ถ้าคุณคบกับคนแพรบอย คุณจะไปถามใครว่าจะทำยังไงให้เขาหาย เขาไม่หาย เพราะฉะนั้นคุณก็จงหาย หายออกไป จากความรู้สึกที่แบบว่าจะเอาหรือไม่เอา แต่ถ้าคุณเอา คุณก็ต้องรู้สึกว่าคุณต้องรับสถานการณ์นั้นได้ แล้วก็อย่าไปควบคุม เพราะคนเหล่านี้จะกลับบ้านเสมอ เมื่อเขาไปจนเหนื่อย เข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากชนะใจไทยนี้ ไม่ต้องไปศึกษาอะไรมากมาย รู้แค่ว่าอย่าไปควบคุม แต่คุณต้องรู้ว่าคุณสุขหรือไม่สุข ฉลาดเลือกนะ อันที่สามก็คือการที่เราไปยึดพื้นที่ส่วนตัวเขา คุณรู้ไหมว่าธรรมชาติมนุษย์ตั้งแต่เราใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กจนแก่ ทุกคนต้องการมีมุมของโลกส่วนตัว แล้วก็พื้นที่ส่วนตัว เพราะฉะนั้นอันที่สามก็คือ อย่าไปยึดพื้นที่ส่วนตัวเขา ผู้ชายมีพื้นที่ส่วนตัวน้อยนิด เช่น พักผ่อนนอนหลับ กรณีที่เขาเป็นคนขยันนะ ให้เขามี มุมสมาธิ มุมอยู่คนเดียว มุมอ่านหนังสือ มุมดิ้ง มุมดื่ม มุมเล่นเกม มุมดูบอล มุมปาร์ตี้กับเพื่อน มุมเอ่อสังสรรค์ตามไลฟ์สไตล์ของผู้ชายคุณ ฉะนั้นถ้าเขาเป็นคนมีพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้ ก่อนที่คุณคบ คุณเห็นเขาชอบอะไร เขามีไลฟ์สไตล์หรือความชอบยังไง คุณต้องให้พื้นที่ตรงนี้เสมอ และอย่าตามเขาไปทุกที่ ต้องมี space ด้านนี้บ้าง เพราะอะไรเขาร้องขอ จิตใจของคนคนหนึ่งที่ไม่ได้อยากแต่งงาน รู้ไหมผู้ชายไม่ได้อยากแต่งงานนะ ถ้าเขาคิดว่าคุณจะไม่ให้สิ่งนี้เขา นั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ค่อยจะพูดเรื่องการขอแต่งงานง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้มุมตรงนี้ได้ ตั้งแต่ตอนคุณคบกัน เขาจะรู้สึกปลอดภัย เขาจะรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้ให้ตรงนี้ได้ นั่นแหละคือการที่เมื่อคุณให้มุมพื้นที่ส่วนตัวเขา เพราะจริงๆจิตมนุษย์มันโหยหา เห็นไหมว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณยังอยากไปช้อปปิ้ง อยากไป hang out อยากไปปาร์ตี้กับเพื่อน อยากไปเจอสังคมที่แบบเราไม่เคยเจอ นั่นแหละคือพื้นที่ส่วนตัวทุกคนโหยหา เพราะฉะนั้นถ้าคุณให้พื้นที่ตรงนี้ได้ถูกต้องถูกที่ถูกเวลา คุณจะเป็นผู้หญิงที่พิเศษกว่าคนไหนๆที่เขารู้จัก แล้วคุณคือคนที่จะนั่งในใจ นี่คือเหตุผลของคนทั่วไปที่ไปนั่งในใจเพื่อน ไปนั่งในใจพ่อแม่เป็นลูกรัก เป็นเพื่อนรักที่เขาแบบอยากจำเรา เพราะเราให้พื้นที่ตรงนี้เขาไม่ตามติดไม่แจเกินไป เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่า พื้นที่ทุกพื้นที่ต้องรู้จักเช็ค ต้องรู้จักดู ต้องรู้จักวางสเปซว่าในชีวิตมนุษย์หนึ่งหนึ่งคนต้องการมีพื้นที่ของความสุขเสมอ และพื้นที่นั้นจะต้องไม่ต้องให้เขาร้องขอ แต่เป็นพื้นที่ที่คุณให้ด้วยใจที่คุณเข้าใจ คุณให้ด้วยใจที่คุณรู้ว่านั่นคือความสุขของเขา จงรับเขาให้ได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นไทป์เพย์บอย อีโก้ หรือพ่อพระ ถ้านั่นคือคนที่คุณรัก อย่าไปเปลี่ยนแปลงเขา แต่ต้องทำใจให้เรายอมรับให้ได้นะคะทุกคน เชื่อว่าทุกคนจะเป็นที่รัก และเขาจะรักอยู่